วันนี้จะแกงปลาทับทิมค่ะ ใส่สายบัว แกงแบบแกงส้มแบบอีสานค่ะ แต่เป็นปลาทับทิม อันนี้คือหอมกระเทียม ข่าตะไคร้เราจะใส่ไปในน้ำแกงค่ะ จริงพริกแกงเราก็ตำไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอันนี้เราเอาความหอมเอา อันนี้คือพริกแกงที่เราตำใส่ตู้เย็นไว้ จะแกงใส่ยอดมะขามอ่อนค่ะ ถ้าใส่มะขามเปียกแล้ว มันไม่หอมเหมือนแกงยอดมะขามอ่อน เพราะว่าใบสดๆนี่เรามาแกงแล้วมันจะหอมยอดมะขามอ่อน หอมแบบธรรมชาติมันก็จะอร่อย ใส่น้ำปลาร้าที่หลัง เพราะว่า ใส่น้ำปลาร้าไปก่อนนะมันชอบน้ำดำ ยิ่งแกงสายบัวนี่มันยิ่งดำ สายบัวมันจะออกดำๆก็เลยเอาน้ำปลาร้าใส่ทีหลัง เนี่ยต้มแป๊บเดียวก็เปื่อยแล้ว แกงบ้านเฮาอะค่ะ แกงอีสานอีสาน รสชาติสิออกแบบอีสานอีสาน แกงใส่น้ำปลาร้า เปรี้ยวใบมะขามอ่อนมันจะอร่อยค่ะ เหมือนกับเราต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนะ อันนี้เราแกงแบบบ้านๆ มันก็จะ อร่อย แกงสูตรอีสานแกงบ่ยากหรอกค่ะ แกงง่ายๆ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เสียงนี้เสียงบ่มี แล้วค่ะ แกงปลาทับทิม ใส่สายบัวยอดมะขามอ่อน แกงแบบอีสานค่ะ อร่อยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ แกงแบบบ้านเรานี่แหละค่ะ แซ่บๆนัวๆคือเก่าค่ะ เป็นนั้นว่าจบคลิปไว้แค่นี้แหละเนาะค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ